สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พามาดูป่าครับ นะ หลังจาก แมคโคร เข้ามารื้อป่านะครับ2 วัน เป็นที่เรียบร้อยเสร็จ สิ้นแล้วนะครับ แปลงด้านซ้ายที่เป็นป่าเป็นของผมนะครับ ส่วนแปลงที่รื้อนี่ก็เป็น แปลงติดกันนะครับก็ปล่อยเช่านะครับ ให้บริษัท ปลูกอ้อย เขามาทำการปลูกนะครับ สัญญา2 ปีนะครับ ตอนนี้เข้ารื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ คงเข้ามา เก็บกวาดอีกรอบนึงนะครับเพื่อปรับพื้นที่นะครับ ผมก็เข้ามาตรวจตา เขตแดนก็จะเป็นแนวเนี่ยครับตามคันคูมานะครับซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าตรงไหนนะครับตอนนี้ต้อง ทำเรื่องให้ที่ดินเขามารังวัดใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นที่ มูลมรดกของแม่ยายนะครับ มันไม่เห็นหลักแดนแล้วครับตรงไหนนะครับ ก็ต้องเข้ามา ทำการวัด แล้วก็ ล้อมนะครับในอนาคตนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ผลกระทบไม่พ้นแล้วครับ แปลงอ้อยก็จะมีปัญหาเรื่อง สารเคมีนะครับและ ตอนเก็บนะครับก็จะเผาหรือเปล่าอันนี้คงต้องมาคุยกันอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ